พี่เดียวคือด็อกดี ด็อกดีคือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียว พี่เดียวเดียวเดียวขอบคุณค่ะ
ไปโรงเรียนวันแรก <laughs> เปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับ โอ้พี่เดียวพร้อมมากเลย ไปกันเถอะค่ะ ซอครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแม่ลงไปส่งนะครับ
แมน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 
น้องพี่เดียวเอารองเท้ามาให้ครับ ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
เขาไหน Thank you
<laughs> เอามาข้างเดียวนะครับ
อ้าว อ๋อเหลือมันข้างนี้มันของ
<laughs>
รองเท้าหลากสี เอ๊ะ นี่
ไปเข้าไปในบ้านกันเถอะนะ
ครับ
<laughs>
เสีย เอาไปรวมกับคู่นี้ดีกว่า ไข่นา พี่อ้อ พี่ปิง พี่หม่อน พี่ปี้แล้วก็เอ๊ใครนะ มุกเก่าน่าจะใช้ไม่ได้ ต้องหามุกใหม่ พี่เดียวเขาอยากไปขับรถอ่ะรถราคา <laughs> รถราคา เดียวคือด็อกดีด็อกดีคือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียว จะอันมักไม่โดนล่ะโดนฮ่าฮ่าฮ่า จุ๊บไม่โดนแต่เธอจุ๊บพี่เดียวโดน